สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักต้นครับ วันนี้คุยกันเรื่องรวมเรื่องโรคทุเรียนนะครับมีเพื่อนๆถามขอมานะครับว่าช่วยรวมรวมเรื่องโรคทุเรียนให้เป็นคลิปเดียวกันหน่อยนะครับ พอดีการรวมคลิปเนี่ยมันเอาอันเดิมเนี่ยมาตัดต่อกันไม่ได้ซึ่ง YouTube เนี่ยเขาไม่อนุญาตตรงนี้นะครับ และผมก็จะ นำไฟล์เก่าๆเนี่ยนะครับมาเรียงเป็นบางอย่าง ให้รับฟังกันแบบนี้นะครับอาจจะยาวหน่อยนะครับประมาณ เก้าโรคที่เป็นในทุเรียนเนี่ยนะครับ ถ้าท่านใดฟังไม่จบก็ค่อยฟังไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นการอธิบายใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องโรคทุเรียนกัน โรคทุเรียนโรคแรกนะครับที่เราจะพูดกันในวันนี้ ก็คือเรื่องโรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียนนะครับ โรคนี้ก็เป็นโรคยอดฮิตก็ว่าได้นะครับในทุเรียนทุกสายพันธุ์เลยทีเดียวโดยเฉพาะหมอนทองนะครับ โรคทุเรียนพวกโรครากโคนเน่าเนี่ยเกิดจากเชื้อราที่มีชื่อว่าไฟทอปธอราที่เรารู้จักกันดีนะครับ พวกนี้เนี่ย ถ้ามีความชื้นมีน้ำที่ไหนมันไปที่นั่นแหละนะครับ อันนี้เป็นลักษณะพวกไฟทอปธอราที่เข้าทำลายรากนะครับแล้วก็ใบตรงปลายเนี่ยมันจะ ร่วงร่วงลงนะครับจากปลายกิ่งอันนี้อาการของพวกไฟทอปธอรา ตัวนี้ก็เป็นอาการโรคนะครับเชื้อราลุกลามจากดินเนี่ยขึ้นสู่ลำต้นนะครับจะมีอาการ ถ้าไม่รุนแรงถ้ารักษาทันมันก็จะ พอได้นะครับพออยู่พอสมควร ก็จะให้ผลผลิตแต่ถ้ารักษาไม่ทัน ก็จะยืนต้นตายตามภาพที่เห็นนะครับ อันนี้ ถ้าในช่วงที่ทุเรียนให้ผลผลิตเนี่ยถ้ามันมีความชื้นสูงนะครับมีลมมีฝน อย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้พวกฝนพวกลมพวกเนี้ย พาพวกไฟทอปธอราเนี่ย เข้ามายังในผลของเราด้วยนะครับ การป้องกันเชื้อโดยใช้พวกสารชีวภัณฑ์กับพวกไฟทอปธอราเนี่ย เชื้อตัวแรกนะครับก็คือพวกไตรโคเดอร์มาหรือราเคียวนะครับอันนี้ก็เราจะรู้จักกันดีผมซึ่งทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะครับ ตัวต่อมาคือพวกบาซิลัสซับจิลิสนะครับหรือพวก บี เอส เนี่ยนะครับแหล่งซื้อทั้งสองแหล่งเนี่ยก็สามารถ ดูได้นะครับผมจะแนบไว้ใต้ล่างคลิปนะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งจะถูกหรือท่านใดไม่อยากซื้อ จากมอเกษตรก็มีตามออนไลน์พวก Shopee Lazada มีเยอะแยะเลยนะครับ การป้องกันด้วยสารเคมีของโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยทำยังไงกันบ้าง สารตัวแรกที่เราใช้ใช้บ่อยกันนะครับเช่นพวกฟอสฟอรัสแอซิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้นะครับ กำจัดโรคพวกเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่าของทุเรียนนะครับ ตัวต่อมาก็คือพวกฟอสเอทิลอลูมิเนียมนะครับฟอสเอทิลอลูมิเนียมเนี่ยก็มีหลายยี่ห้อมาก เวลาเราซื้อเราก็ดูชื่อสามัญเอานะครับ ตัวต่อมาคือพวกเมทาแล็กซิน แต่หลังๆมาเนี่ยได้ยินมีการรายงานว่าเมทาแล็กซินเนี่ยเริ่มมีการดื้อยาจะพอสมควรนะครับเริ่มจะเอาไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับ โรคที่สองของโรคทุเรียนที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือ โรคใบติดนะครับ โรคใบติดพวกนี้นี่เขาที่เขาว่าเป็นใบติดก็คือเชื้อราเนี่ยมันจะสาน เส้นใหญ่ของมันเนี่ยให้ติดอยู่ในใบใบสองใบเนี่ยมันติดกัน ซึ่งเป็นติดเป็น หย่อมเป็นหย่อมไปอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้เขาเรียกว่าโรคใบติด อันนี้อาการของโรคใบติดเนี่ยเกิดจากเชื้อราที่มีชื่อว่าไรโซโตเนียโซลาไนนะครับ เชื้อราพวกไรโซโตเนียเนี่ยพวกนี้มันจะมีพวกเส้นผนังกั้นด้วยอันนี้เป็นความพิเศษของพวกไรโซโตเนียโซลาไนนะครับ เส้นใหญ่มันจะแตกแขนงสาขาคล้ายๆกับ พวกเชื้อราทั่วไปแต่มันจะตั้งฉากกันนะครับ อันนี้เป็นลักษณะอาการที่พวกเชื้อราไรโซโตเนียโซลาไนระบาดในใบทุเรียน มันจะคล้ายๆกับอาการเหมือนถูกน้ำร้อนลวกนะครับอันนี้ของพวกไรโซโตเนีย แล้วก็อาการแบบนี้ก็จะลุกลามทำให้ใบแห้งแบบนี้นะครับใบแห้ง แล้วก็จะเห็นเส้นใยสีขาวนวลปกคลุมและก็ยืดใบต่างๆให้มันติดกันนะครับอันนี้เป็นด้านหลังใบจะเป็นเส้นใยของเชื้อราพวกนี้นะครับที่มันยึดใบต่างๆไว้ติดกัน มันจะอยู่ใต้ใต้ใบแล้วก็ใบมันก็จะร่วงนะครับข้อสำคัญนะครับวิธีการจัดการสวนเนี่ยพี่น้องเกษตรกรควรทำให้ โรคเชื้อราเกือบทุกชนิดเลยโรคทุกชนิดเลยก็ว่าได้นะครับการจัดการสำคัญ ให้น้ำให้ออกซิเจนแสงลงอย่างพอเพียงต้นเนี่ย หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ควรตัดแต่งกิ่งปุ๋ยพวกธาตุอาหารเนี่ยก็ควรให้อย่างสมดุลนะครับ ถ้าดินไม่เหมาะก็ปรับ พี เอช ซะนะครับถ้าดินมีกรดมากก็ใช้พวกปูนขาวปูนโดโลไมต์อย่างนี้นะครับ การป้องกันใช้สารชีวภัณฑ์ใช้ตัวไหนนะครับ ตัวแรกก็คือพวกราเขียว พวกเชื้อไตรโคเดอร์มาซึ่งพี่น้องเกษตรกรสวนทุเรียนนี่ใช้เยอะมากเลยนะครับ มันก็ป้องกันกำจัดได้หลายโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคใบติดโรครากเน่าโคนเน่าพวกนี้นะครับ พวกนี้เป็นแบคทีเรียบาซิลัสซับทิลิสพวกนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่สองตัวนี้ใช้ห่างกันประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วัน ค่อยพ่นนะครับพ่นพร้อมกันไม่ได้พ่นเป็นปฏิปักษ์กัน นะครับคำเตือนก็ระหว่าง บี เอส กับไตรโคเดอร์มาเนี่ย ผสมกันไม่ได้นะครับผสมพร้อมกันเนี่ยพ่นไม่ได้เราควรแยกกันเพราะพวกนี้เนี่ย เวลามันผลิตสารเช่นพวก บี เอส เนี่ยผลิตสารมาเพื่อกำจัดเชื้อรารวมทั้งไตรโคเดอร์มาด้วยนะครับ สารเคมีที่ใช้ป้องกันกำจัดโรคนี้นะครับก็ได้แก่ หนึ่ง คิวพลัสออกไซด์ สอง คิวพลัสออกไซด์ เจ็ดสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และ สาม คิวพลัสออกไซด์ แปดสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ จริงๆชื่อสามัญเนี่ยมันเป็นคิวพลัสออกไซด์ซึ่งเขาก็ใช้เยอะด้วยนะครับพวกเนี้ยใช้ในการโรคใบติดนี่แต่มันจะมีเปอร์เซ็นต์ต่างกัน ส่วนถ้ามีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นเนี่ยจำนวนอัตราใช้ก็จะน้อยลงซึ่งสามารถดูได้จากฉากข้างซองนะครับ ตัวต่อมานะครับถ้าไม่ใช้คิวพลัสออกไซด์ก็มีคาร์เบนดาซิม ไทเบนดาโซน คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์อัตราเนี่ยตามที่ระบุนะครับพ่นประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันต่อครั้ง อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับพวกคิวพลัสออกไซด์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนอร์ดอกโพดีพวกนี้มีเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ก็จะมีหลายยี่ห้อเช่นเดียวกัน โรคต่อมาโรคที่สามของทุเรียนนะครับ ก็คือโรคราสีชมพูก็จะพบเยอะในช่วงหน้าฝนเช่นเดียวกันเพราะโรคเชื้อราทุกโรคเนี่ยนะครับถ้ามีความชื้นโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยมันจะระบาดมากเลยทีเดียวนะครับ โรคราสีชมพูเนี่ยเกิดจากเชื้อราที่มีชื่อว่าราคอร์ติเซียมนะครับเชื้อราพวกนี้ก็เหมือนเชื้อราอื่นๆเนี่ยชอบระบาดในฤดูฝนนะครับ พวกราคอร์ติเซียมเนี่ยถ้าดูอาการเนี่ยมันจะขึ้นตามต้นนะครับเจริญบนกิ่งและกิ่งห้ามลำต้นพวกนี้ จะเห็นเป็นเส้นใหญ่ถ้ามันมีสีขาวเนี่ยแสดงว่า อ่ามันเริ่มเจริญเติบโตและมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูให้เห็นนะครับตามภาพที่เห็นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะกิ่งและลำต้นเปลือกผุภายในมันจะเป็นสีน้ำตาล ก็คือที่มันเป็นสีน้ำตาลเนี่ยพวกท่อน้ำท่ออาหารมันถูกเชื้อราพวกนี้ทำลาย นะครับไม่ใช่ว่าเชื้อราเป็นสีน้ำตาลมันถูกทำลายพวกท่อน้ำท่ออาหารนะครับ อันนี้กิ่งที่มันเป็นโรคนะครับใบจะเหลืองร่วงลอกกิ่งและก็จะแห้งตาย ก็ถ้าเป็นรุนแรงเนี่ยมันก็ตายเหมือนพวกรากเน่าโคนเน่าได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ลักษณะการเข้าทำลายของพวกเชื้อราคอร์ติเซียมที่อยู่บนกิ่งทุเรียนนะครับ ลักษณะเส้นใยสีขาวครีมเนี่ยของพวกคอร์ติเซียมเนี่ยที่อยู่บนกิ่งทุเรียนเนี่ยเวลาเราถากถากออกมาเนี่ยนะครับเอามีดขูดขูดตัดตัดออกมาเนี่ย จะเห็นเป็นสีน้ำตาล นะครับลักษณะเนื้อไม้เป็นสีน้ำตาลเพราะว่าพวกท่อน้ำท่ออาหารพวกนี้เนี่ยมันถูกทำลายนั่นเองนะครับ การป้องกันโดยใช้สารชีวภัณฑ์ ก็ตัวเดิมนะครับเชื้อไตรโคเดอร์มาและก็พวกบาซิลลัสซับเจลิสนะครับพวกนี้สามารถซื้อได้ผลเดี๋ยวผมแนบไว้ด้านล่างของมอเกษตรนะครับหรือทางออนไลน์พวก Shopee Lazada ร้านไหนก็ได้ที่เขาขายเนี่ยแล้วก็ก่อนซื้อเนี่ยยังไงก็ดูรีวิวด้วยนะครับเผื่อเจอของปลอมก็มีนะครับ สองตัวนี้ไม่สามารถผสมกันได้นะครับ การป้องกันด้วยสารเคมีมีอะไรบ้าง การป้องกันด้วยสารเคมีนะครับตัวแรกก็คือ Copper Oxychloride นะครับ อันนี้ข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตร แล้วก็นอกจาก Copper Oxychloride แล้วกรมวิชาการก็แนะนำเพิ่มเติมนะครับตัว Copper Oxychloride มันจะมีอยู่ประมาณ สองตัวที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ขายกันอยู่เยอะมากที่สุดนะครับก็คือ Copper Oxychloride แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ Copper Oxychloride หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสองตัวนี้ใช้ได้แล้วก็พวกคาร์เบนดาซิมอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับหลายคนหลายท่านอาจจะสงสัยว่าที่อยู่บนกิ่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่เชื้อราสีชมพูเสมอไปด้านซ้ายเนี่ยเป็นเชื้อราสีชมพู ด้านขวาเนี่ยเป็นเชื้อรากลุ่ม เนกเทรซีอีนะครับพวกนี้จะเป็นสีขาวเช่นเดียวกัน กับสีชมพูมันจะเกาะอยู่รวมกันนะครับแล้วก็อยู่ตามเปลือกกิ่งไม้คล้ายๆราสีชมพูเนี่ยแต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ด้านซ้ายในกลุ่มเชื้อราเนเทรซีอีสีขาวกับสีชมพูมันเกาะรวมกันแต่พอถากเปลือกมาบางครั้งเนี่ย ด้านในเจอไฟทอปธอราพาวมิวราซึ่งเป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่าของทุเรียนมาด้วยนะครับซึ่งไม่ใช่ราสีชมพูนะครับ อันนี้เป็นสารป้องกันกำจัดพวก copper oxychloride ก็มีหลายยี่ห้อนะครับแต่ดูชื่อสามัญเอานะครับมีหลายยี่ห้อเลยทีเดียว โรคต่อไปโรคที่สี่โรคทุเรียนนะครับก็คือโรคราแป้งในทุเรียนซึ่ง โรคราแป้งเนี่ยก็จะเป็นโรคที่ฮิตในช่วงที่ออกดอกติดผลนะครับทำลายผลทุเรียนพอสมควร สาเหตุของโรคราแป้งนะครับเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าออยเดียมจริงๆออยเดียมเนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะในทุเรียนนะครับเป็นพวกแตงพวกอะไรมันก็เป็นแตงโมแตงร้านพวกนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับพวกนี้ทำลายทุเรียนตั้งแต่ผลอ่อนจนถึงผลแก่นะครับ ถ้าเป็นน้ำทุเรียนเนี่ยมันจะมีรอยแตกนะครับซึ่งตลาดก็ไม่ค่อยต้องการและก็จะมีสีขาวๆอยู่บริเวณน้ำทุเรียนนะครับทำให้ราคามันจะไม่ค่อยดีอันนี้เป็น ลักษณะซูมใกล้ๆให้เห็นนะครับผลทุเรียนเห็นไหมครับตามลูกศรสีแดงเป็นสีขาว แล้วก็ถ้าซูมใกล้ๆมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับอันนี้เป็นราพวกออยเดียมหรือพวกราแป้ง อันนี้ราแป้งที่อยู่ใต้ใบนะครับมันจะขยายบริเวณใต้ใบและปกคลุมใต้ใบทำให้ใบเนี่ยมันได้รับความเสียหายนะครับ ส่วนอินทรีย์ชีวภาพที่ใช้กันเนี่ยใช้ตัวไหนนะครับ ตัวแรกก็คือพวกน้ำส้มควันไม้ตัวนี้เนี่ย จริงๆพวกราแป้งเนี่ย น้ำส้มควันไม้เนี่ยก็ใช้ได้ดีในเชิงป้องกันฉีดบ่อยๆเนี่ยก็จะป้องกันพวกนี้ได้นะครับ นอกจากใช้แล้วก็ยังมีบำรุงต้นทุเรียนเราได้ด้วยนะครับ ตัวต่อมาก็คือ บี เอส พวกนี้ก็คุ้นๆกันนะครับบาซิลัสซับติลิส ส่วนสารเคมีใช้ตัวไหนได้บ้าง สารเคมีก็ นะครับมีอยู่ประมาณสองตัวนะครับที่กรมวิชาการแนะนำไปก็คือพวกโพคอรา กับคาเบนดาซิมและก็ไพราโซฟอสนะครับพวกนี้เป็นชื่อสามัญของสารนะครับ สามตัวนี้ก็คือโพคอราคาเบนดาซิมไพราโซฟอส อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสารเคมีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโพคอราคาเบนดาซิมไพราโซฟอสเนี่ยดูชื่อสามัญ อ่านดูดีๆมันจะมีหลายยี่ห้อนะครับ ถ้าเราต้องการยี่ห้อไหนก็พิจารณาดูหนึ่ง ชื่อสามัญเปอร์เซ็นต์สารพวกนี้ได้ก็ดูราคานะครับดูวันหมดอายุด้วยก็ดี โรคที่ห้าของโรคทุเรียนนะครับ ก็คือโรคแอนแทรคโนสหรือโรคใบไหม้อันนี้ก็จะคุ้นเคยกันดีรองรองจากโรครากเน่าโคนเน่าเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสาเหตุของโรคแอนแทรคโนสเนี่ยเกิดจากเชื้อราที่มีชื่อว่าคอเลสโตติกัมนะครับ มันจะเกิดในช่วงใบอ่อนหรือช่วงที่พืชอ่อนแอนะครับเช่น ขาดน้ำในฤดูแล้งหรือช่วงทุเรียน ติดผลของทุเรียนพวกนี้ โดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็น ช่วงที่มีความชื้นถึงแล้งก็ตามถ้าเรารดน้ำมากมันก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นอาการแผลใบไหม้บนบนใบของทุเรียนนะครับ ก็จะพบเป็นจุดเล็กๆสีน้ำตาลอันนี้เป็นจุดของเชื้อราที่มันเป็นวงซ้อนๆกันมันเป็นพวกราพวกนี้นะครับ อันนี้เป็น อาการโรคแอนแทรคโนสนะครับ มันจะเป็นลักษณะไหม้ๆแบบนี้ให้เห็นนะครับของทุเรียน อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับกลุ่ม ลูกศรสีเหลืองสีแดงจะเห็นเป็นจุดดำๆพวกนั้นเป็นเชื้อรานะครับคอริโตติกัม แล้วก็พวกโฟมอปซิสก็มากับพวกโรคใบจุดเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้การป้องกันในสารชีวภัณฑ์เนี่ยใช้ตัวไหน ก็พวกไตรโคเดอร์มาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับกับ การใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยก็ใช้ผสมน้ำใช้ผสมปุ๋ยแต่ถ้าอยู่บนใบเนี่ยก็ใช้ฉีดพ่นทางใบเอานะครับ ใช้ก็ ห้าถึงสิบ ลิตรต่อต้นทุกๆสามเดือนนะครับใช้ป้องกันจะดีกว่าไตรโคเดอร์มา แล้วก็ตัวบาซิลัสซับติลิสถ้าเป็นแล้วก็สามารถฉีดได้นะครับ ส่วนตัวนี้ห้ามผสมกันนะครับเพราะเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน การป้องกันโดยใช้สารเคมีเราใช้ตัวไหนบ้าง ก็ตามคมแนะนำกรมวิชาการเกษตรนะครับก็ใช้พวกออกซิสโตบินนะครับแมนโคเซปโพโคราดและก็เบนนามิล ไม่ว่าจะเป็นออกซิสโตบินแมนโคเซปโพโคราดเบนนามิลเนี่ยยังไงก็สลับยาด้วยนะครับเช่น ใช้ออกซิสโตบินประมาณสองครั้งแล้วครั้งที่สามมันอาจจะไม่หายแล้วก็สลับเปลี่ยนเป็นแมนโคเซปหรือโพโคราดหรือเบนนามิลก็ได้ได้ป้องกันการดื้อยาของพวกเชื้อโรคนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับถ้าจะซื้อโพโคราดเนี่ยก็จะมีหลายยี่ห้อ นะครับก็เลือกซื้อ หนึ่งดูเปอร์เซ็นต์สารดู ชื่อสามัญดูราคาพวกนี้เทียบกันด้วยนะครับ โรคที่หกของโรคทุเรียนนะครับ ก็คือโรคใบจุดสาหร่ายใบจุดสนิมที่เราเรียกกันของทุเรียนเนี่ยนะครับ พวกนี้เนี่ยมีเชื้อสาเหตุเกิดจาก เชื้อสาหร่ายสีเขียว ซีฟาซิรอสนะครับ พวกนี้เนี่ยมันจะพบได้ทั่วไปใน ทุเรียนที่อยู่บริเวณความชื้นสูงแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพบแถวภาคใต้นะครับภาคใต้ภาคตะวันออกแถวจันทบุรีพวกนี้นะครับ หรือในกรณีที่เราปลูกระยะชิดเกินไปทุเรียนมันมีทรงพุ่มที่แน่นทึบนะครับ แสงผ่านไม่ถึงลมโกกลมผ่านไม่ก็ได้พวกนี้จะมีพวกโรคใบจุดสนิมหรือโรคใบจุดสาหร่ายมา ซึ่งเกิดจากพวกสาหร่ายสีเขียวซีวาริ ซีวาริรอสนะครับ อันนี้เป็นโรคใบจุดสนิมที่พบโดยทั่วไปนะครับหรือโรคใบจุดสาหร่ายที่เราเรียกกัน เกิดจากพวกสาหร่ายสีเขียวเราเห็นบนใบชัดเจนเลยแหละนะครับ มันจะเป็นจุด ขุยๆเป็น จุดสนิมสีน้ำตาลแดงเป็นขุยคล้ายกับพวกกำมะหยี่มันจะกระจายอยู่บนใบนะครับ เราก็ใช้พวกชีวภาพชีวภัณฑ์ตัวไหนบ้างนะครับ เราก็ใช้พวกน้ำส้มควันไม้ก็ได้นะครับพวกนี้ก็สามารถฉีด ป้องกันไม่ให้มันเกิดได้นะครับ ส่วนคุณสมบัติของส้มควันไม้ก็ มีหลายอย่างไล่แมลงกำจัดเชื้อราโรคพืชกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชอัตราใช้ก็ น้ำส้มควันไม้หนึ่งลิตรต่อน้ำเปล่าสองร้อยลิตรนะครับ สารเคมีที่ใช้ในการป้องกันมีตัวไหนบ้าง นะครับที่กรมวิชาการแนะนำก็คือพวก copper oxychloride นะครับ ใช้ได้ทั้ง ในช่วงที่ โรคยังคงระบาดและหลังเก็บเกี่ยวก็สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ สารที่มีชื่อสามัญว่า copper oxychloride นะครับมีหลายบริษัทก็เลือกตามที่ผมกล่าวมานะครับ โรคทุเรียนโรคที่เจ็ดนะครับ ก็คือโรคใบจุดของทุเรียนนะครับ โรคใบจุดของทุเรียนเนี่ยมีสาเหตุเกิดจากเชื้อดังต่อไปนี้ เชื้อสาเหตุของโรคใบจุดก็คือเชื้อ Phomopsis durianis นะครับ เชื้อพวกนี้เนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยก็ไม่ก่อความเสียหายรุนแรงมากนักต่อทุเรียนนะครับ มันจะมีทุเรียนกำลังโตและก็ให้ผลผลิตแต่หากถ้ามีการสะสมของโรคเนี่ย ก็จะส่งผลต่อผลผลิตทุเรียนทำให้เกิดโรคผลเน่าหลังการเก็บเกี่ยวได้เชื้อพวกเชื้อราพวกโฟมอปซิสพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ เชื้อราพวกโฟมอปซิสที่เข้าทำลายทุเรียนจุดตรงกลางเนี่ย มันจะเป็นจุดสีขาวที่มันทำลายแล้วขอบบริเวณจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ อันนี้เป็นลักษณะใบนะครับ ที่ มันจะเริ่มจากเป็นจุดก่อนนะครับพอเป็นจุดปุ๊บมันทำลายเสร็จมันจะเป็นจุดสีขาวใหญ่ขึ้นขยายขึ้นขยายวงกว้างขึ้นนะครับทั่วใบของทุเรียนเรา อันนี้ขยายให้เห็นชัดๆนะครับว่ามันทำลายเนี่ยมีลักษณะยังไงแล้วก็จะมีจุดสีดำๆตรงกลางพวกสปอร์ของพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอาการของใบทุเรียนใบจุดบนใบทุเรียนนะครับ สารอินทรีย์ชีวภาพที่ใช้นะครับ ก็จะมีพวกน้ำส้มควันไม้เราฉีดในเชิงป้องกันจะดีที่สุดนะครับแล้วก็ตัวต่อมาก็คือพวก บี เอส ในเชิงรักษาและก็ป้องกันได้ด้วย ส่วนสารเคมีที่ใช้ในการป้องกันนะครับ เราก็ใช้พวกเบโนมิลหรือคาร์เบนาซิมซึ่งสองสารตัวนี้เนี่ยมีมากมายในท้องตลาดเลยทีเดียวนะครับ และนี่เป็นตัวอย่างนะครับเบโนมิลกับคาร์เบนาซิมเนี่ยมันจะเป็นชื่อสามัญเอาตัวไหนเอายี่ห้อไหนก็ได้นะครับขอให้ชื่อสามัญชื่อว่าเบโนมิลกับคาร์เบนาซิมตัวไหนก็ได้นะครับ ต่อไปโรคทุเรียนโรคที่แปดนะครับ ก็คือโรคราดำในทุเรียนนะครับราดำทุเรียนเนี่ยมันก็เกิดจากเชื้อรานั่นแหละนะครับ แต่ปัญหาคือราดำทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ได้ค่อยทำลายผลผลิตเราหรอกนะครับ แต่ปัญหาคือ พอมันมันปกคลุมใบเนี่ยมันจะทำให้ใบสังเคราะห์แสงไม่ได้ การเจริญเติบโตของทุเรียนก็ไม่ดีถ้าเข้าผลเข้าอะไรพวกนี้มันก็จะดำมันไม่น่า ไม่น่ารับประทานแล้วก็มันก็ขายไม่ได้ด้วยนะครับทำให้ผลผลิตเสียหาย ในเชิงราคาพอสมควร สาเหตุของราดำนะครับราดำเนี่ยเกิดจากเชื้อราที่มีชื่อว่า โพลิชิตันนะครับโพลิชิตันพวกนี้แล้วก็ไตรโพสเปอร์มัม พวกนี้เชื้อราสองตัวนี้เนี่ยเป็นเชื้อราที่อยู่ในอากาศนะครับ มันสามารถล่องลอยจากต้นไม้ต้นนู้นต้นนี้ไปตามแรงลมได้นะครับทั้งโพลิชิตอนแล้วก็ไทรโพสเปอร์มัมนะครับ พวกนี้จะพบในแหล่งที่ปลูกทุเรียนมีความชื้นสูงก็คือไม่ค่อยตัดแต่งทรงพุ่มนั่นเองนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นทางภาคใต้ หรือทางภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยที่ปลูกชิดๆกันในช่วงหน้าฝนก็จะเจอเช่นเดียวกัน แต่ปัญหาของพวกราดำที่มันมาเนี่ยนะครับก็คือมันมากิน มูลหวานของพวกเพี้ยแป้งเพี้ยหอยพวกนี้จะถ่ายมูลหวานไว้แล้วก็พวกราดำเนี่ยพอกลางคืนเนี่ยมันมีน้ำหมอกน้ำค้างลงพวกนี้หรือเรา ให้น้ำเนี่ยมันจะลงมานะครับแล้วก็มากิน พวก น้ำตาลนะครับจากมูลของพวกเพี้ยแป้งเพี้ยหอยแมลงปากดูต่างๆที่ถ่ายมูลไว้นะครับ ก็กระจายบนต้นทุเรียนของเรานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นอาการนะครับของ ราดำนะครับเวลาดูด้านใต้ดูลูกศรนะครับด้านใต้กับด้านบนเนี่ย มันจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับทำให้การสังเคราะห์แสงของใบไม่ดี ถ้าการสังเคราะห์แสงของใบไม่ดีนั่นก็หมายความว่าการเจริญเติบโตของทุเรียนก็ลดน้อยลงนะครับ อันนี้เป็นราดำที่เป็นรุนแรงมากแล้วสังเคราะห์แสงแทบไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในผลของทุเรียนนะครับดำ ดำจน มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้ทั้งใบทั้งผลนะครับ การแพร่ระบาดของราดำเนี่ย มันจะมีแมลงปากดูดที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยเพี้ยแป้งเพี้ยหอยเพี้ยไก่แจ้ทุเรียนเนี่ยพวกนี้นะครับถ่ายมูลไว้แล้วก็ พวกนี้ก็มากินพวกราดำเนี่ยก็จะมากิน พวกน้ำตาลจากพวกนี้ถ่ายมูลไว้นั่นเองนะครับ การป้องกันกำจัดนะครับก็เช่นการทำแปลงให้อากาศถ่ายเทไม่ปลูกชิดจนเกินไปตัดแต่ง กิ่งสม่ำเสมอหลังจากการเก็บเกี่ยวพวกนี้ก็คือให้แสงแดดอากาศ มันเข้าง่ายนั่นเองนะครับไม่ไม่ให้มันทึบจนเกินไปว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็พวกติดกับดักกาวเหนียวเพื่อเพื่อเป็น กำจัดพวกแมลงพวกเพลี้ยพวกนี้ต่างๆนะครับ เนื่องจากเชื้อราพวกนี้เจริญบนสารเหนียวหรือพวกน้ำตาลที่ขับถ่ายจากเพี้ยแป้งเพี้ยหอยเพี้ยไก่แจ้เนี่ย จำเป็นต้องกำจัดแมลงพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสารชีวภัณฑ์น้ำหมักชีวภาพ พวกบิวเวอเรียน้ำหมักรส เผ็ดรสขมพวกนี้ที่ทำไว้สามารถพ่นได้ ถ้าจำเป็นต้องใช้สารเคมีก็ใช้กลุ่มกำจัดแมลงนะครับเช่น แลมด้าไซฮาโลทรินคาร์โบซัลแฟนพวกนี้กำจัดเพี้ยไก่แจ้ไทมีทอกแซมอิมิดาคลอพริดพวกนี้เพี้ยแป้งเพี้ยหอยนะครับ ถ้าหากมีมดมดผ่าไปเนี่ยเพราะพวกเพี้ยแป้งมันจะมีมดผ่าไปด้วยใช่ไหมครับ ก็เอาผ้าชุบ พวกมาลาไทออนนะครับหรือพวกคาร์บาริโอที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป พันกิ่งทุเรียนไว้ นะครับ เพื่อไม่ให้มดมันขึ้นไปเพราะมดพวกนี้เนี่ย ตัวสำคัญเลยแหละนะครับในการพาพวกเพี้ยแป้งไประบาดนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับพวกยาที่ขายในตลาดเช่นลูกศรสีแดงเนี่ยเป็นชื่อสามัญ ว่าจะเป็นแลมด้าไซฮาโลทินหรือแลมด้าไซฮาโลทินบวกไทมีท็อกแซมแต่ถ้าเป็นยาบวกมันก็แพงนะครับถ้ายาเดี่ยวก็จะไม่แพงเท่ายาบวกเพราะมันเป็นยาสองตัวนั่นเอง ส่วนสารชีวภาพนะครับ ก็ใช้พวกน้ำส้มควันไม้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวต่อมานะครับโรคทุเรียนโรคสุดท้ายโรคที่เก้านะครับ โรคทุเรียนโรคที่เก้าก็คือโรคผลเน่าในทุเรียนนะครับโรคนี้ก็ ถ้าจะว่าเป็นช่วงที่ถ้าเป็นช่วงผลเน่าเนี่ย เป็นช่วงที่เกษตรกรเนี่ยจะเสียใจอย่างพอสมควรนะครับเพราะว่าช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิต มันทำให้สูญเสียรายได้อย่างพอสมควรถ้าโรคนี้เป็นนะครับ โรคผลเน่าเนี่ยเกิดจากสาเหตุของเชื้อดังต่อไปนี้ โรคผลเน่าเนี่ยเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอราพาลมิโวรานะครับ ก็อย่างที่กล่าวมาเป็นเชื้อตัวเดียวกันนี่แหละกับโรครากเน่าโคนเน่านะครับแต่พอ ในช่วงที่เป็นผลเนี่ยนะครับเชื้อเนี่ยมันเข้าสู่ผลนะครับมัน เข้าสู่ได้หลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นคนเป็นลมพวกนี้นะครับ จากพื้นดินขยับขึ้นมาลำต้นมากิ่งมาผลอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนสาเหตุนะครับอย่างแรกอาจจะมีอาการขาดธาตุอาหารก็เป็นไปได้นะครับตามที่นักวิชาการเขา ได้เขียนไว้นะครับ การขาดธาตุอาหารจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนนี้ก็เป็นพวกกลุ่มแคลเซียมนะครับ เนื่องจากว่าดินในเช่นทางภาคใต้ภาคตะวันออกอย่างนี้นะครับ มีฝนตกชุกบ่อยๆนะครับแล้วก็มีการ ใส่ปุ๋ยเคมีมากๆเนี่ยทำให้ดินเป็นกรดเผอิญว่าไอ้พวกแคลเซียมเนี่ย มันไม่ละลายในดินกรด นะครับมันละลายใน พี เอช เป็นด่างในส่วนใหญ่หรือประมาณ ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า เนี่ยแล้วก็ในช่วงที่ออกดอกติดผลเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้เยอะด้วย ถ้าท่านไหนไม่ได้พ่นเสริมทางใบเนี่ยเช่นพวกแคลเซียม หรือแคลเซียมผสมโบรอนพวกนี้นะครับก็จะมีอาการแตกเช่นนี้ตามมา และอาการแตกเช่นนี้นะครับทำให้เชื้อราเนี่ยมันเข้าตรงแผลบริเวณแตก แล้วก็เป็นจุดดำๆแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะพวก ส่วนไหนที่เป็นโรคพวกรากเน่าโคนเน่าจากพวก ไฟทอปธอราพวกนี้ก็จะเป็นโรคโคนเน่าตามมา เนื่องจากอาการ ขาดธาตุแคลเซียมกับโบรอนด้วยนะครับและอีกประการหนึ่งส่วนไหนที่ทึบๆนะครับ ถ้าไม่มีการคายน้ำเนี่ยพืชคายน้ำน้อยเนี่ยมันก็จะขาดแคลเซียมได้เช่นเดียวกันนะครับทำให้เกิดอาการผลแตกตามที่เห็นได้การแก้นะครับก็คือถ้าดินเป็นกรดก็ให้ใส่ปูนพวกโดโลไมต์แล้วก็จะได้แคลเซียมกับแมกนีเซียมนะครับส่วนโบรอน ถ้าไม่มีเฟอร์ติบอลก็พ่นทางใบให้นะครับในช่วงที่ติดดอกออกผลจำเป็นต้องใช้มากนะครับแคลเซียมกับโบรอน อันนี้ก็เป็นมีขายในประเทศไทยนะครับพวกแคลเซียมไนเตรตพวก ธาตุรองต่างๆที่อยู่ในไม่ว่าจะเป็น ปนอยู่ใน เอ็น พี เค เป็นตัวเสริมนะครับ เช่นปุ๋ย สิบห้า สิบห้า ของบางยี่ห้อก็จะมีแคลเซียมเข้าไปนะครับหรือ เป็นพวกธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันพวกนี้ก็จะก็จะปนมาพวกนี้ก็แพงเหมือนกันนะครับกระสอบหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยนิดเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบน้ำนะครับแคลเซียมโบรอนหรือแคลเซียมเดี่ยวๆก็มีนะครับในท้องตลาดเยอะแยะมากมาย นะครับอันนี้เป็นอาการผลนะครับที่ติดเชื้อจะทำให้ผลเน่า ผลมันจะแตกตามที่เห็นนะครับมันเป็นเกิดจากเชื้อไฟทอปธอราก็ทำลายนะครับ อันนี้เป็นผลทุเรียนนะครับบางที ผลมันติดกันเนี่ยมันถูกน้ำฝนหรือเชื้อเขาทำลายนะมันก็จะลุกลามไปหากันนะครับผลไม่ได้แก่ สักเท่าไหร่นะมันก็หล่นลงมานะครับ อันนี้ถ้าผ่าออกดูก็จะเห็นตามนี้นะครับผลมันจะเน่าข้างใน การใช้สารชีวภัณฑ์นะครับ ก็ใช้พวกราเขียวไตรโคเดอร์มาแบบเดียวกันมันเชื้อตัวเดียวกันเนี่ยพวกไฟทอปธอรานะครับ พ่นในการป้องกันกำจัดคือเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยใช้ไปเถอะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์แต่อย่างน้อยก็เวลาพ่นเนี่ยก็อย่าลืม ใส่ชุดป้องกันไว้ให้ดีๆนะครับถึงไม่เป็นอันตรายในการทดสอบ ในห้องแลบวิจัยต่างๆเนี่ย ก็ไม่แน่มันอาจจะกลายพันธุ์ได้ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ ตัวต่อมาก็คือ Bacillus subtilis ซึ่งหลายคนก็อาจจะใช้กันนะครับ สองตัวนี้นะครับห้ามผสมกันเพราะเป็นปฏิปักษ์กันเอง สารเคมีที่ใช้ในการป้องกันกำจัดนะครับ ก็จะมีที่กรมวิชาการแนะนำนะครับเมทาแลกซิน ฟอสเอทิลอลูมิเนียม นะครับสองตัวนี้ที่กรมวิชาการแนะนำแล้วก็โรคผลเน่าพวกนี้เนี่ยมีเชื้อสาเหตุชนิดเดียวกันกับโรครากเน่าโคนเน่า นะครับดังนั้นเป็นการป้องกันได้ดีเนี่ยควรกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าไปพร้อมกันเลย เพราะว่าถ้าผลมันเน่าแสดงว่าเชื้อมีอยู่ที่รากนั่นเองนะครับ ควรใช้พวกไตรโคเดอร์มาหรือ ปรับปรุงดินและปูนขาวปูนอะไรพวกนี้ก็หว่านไตรโคเดอร์มาลงนะครับก็จะเป็นการป้องกันและรักษาอีกทางหนึ่งด้วย อันนี้นะครับเป็นอาการของผลแตกของทุเรียนที่เกิดจาก พวกไฟทอปธอราเข้าทำลายนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างสารเคมีนะครับที่ชื่อว่าฟอสซิทิลอลูมิเนียมหลายยี่ห้อเลยทีเดียวนะครับแต่ดูชื่อสามัญเอานะครับ อันนี้เป็นเมทาลักซินจริงๆเมทาลักซินหลังๆมาก็ มีรายงานว่าดื้อยาอยู่พอสมควรนะครับ เขาก็เปลี่ยนเป็นพวกฟอสซิทิลอลูมิเนียมอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าสวนใดไม่เคยใช้ก็ใช้สลับกันได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรคทุเรียนทั้งหมดเก้าโรค ที่ผมได้รวบรวมและก็นำมา สรุปอาจจะไม่ได้เชิงสรุปหรอกมันก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับอยากรู้เรื่องโรคทุเรียนเนี่ยแบบ ละเอียดละออเนี่ยผมได้ทำคลิปของเก้าโรคนี้ไปแล้วนะครับลองย้อนไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะ ติดเรื่องโรคทุเรียนนะครับใน คำอธิบายใต้คลิปด้านล่างนะครับ หรือในช่วงท้ายๆคลิปเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสามารถไปเรียนรู้ตรงนั้นได้ แบบละเอียดเลยนะครับอันนี้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แต่รวมโรคให้ดูว่า โรคทุเรียนที่เราเจอในปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีโรคอะไรบ้างในปัจจุบันนี้หรืออนาคตไม่แน่อาจจะมีโรคอุบัติใหม่ก็เป็นไปได้นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย คนจริงคนไม่จริง คนจริงคนไม่ต้องพูดกันมาก พูดคำสองคำพอคนไม่จริงพูดกันไม่รู้จบ คติธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องสุขทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ